ลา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  สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาไฮ่มานานะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งว่าสิมาเอาหน่อไม้ครับ นี่ก็ท่งไฮ่ท่งนาที่แม่ลาวเฮ็ดไว้ เดี๋ยวนี้เฮ็ดนาสบายครับ จ้างรถมาโลด รถมาไถให้ แล้วก็มาหว่านให้ อันนี้เป็นข่าครับ ข่าเฒ่าแม่ลาวปลูกไว้ ปลูกตามคันนานะครับ นะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน่อไม้ว่ามันสิได้หลายบ่หน่อไม้ ว่าสิเอาไปต้ม อันนี้เป็นตะไคร้ครับ ตะไคร้ปลูกโดนหลายมันก็ขึ้นโคน ย่างไป นี่เป็นสวนยางครับ แต่น้อยๆ ก็นี่แหล้ว บวกจั่งซี้แล้ว ลงเล่นน้ำ เล่นแล้วก็อีปิงล่ะทีนี้ ปิงหลาย เมื่อกี้มีควายพร้อม ไปครับ พาย่างไปเบิ่งดู หน่อไม้มันสิมีหลายบ่ พอได้ต้มจักหน่อสองหน่อสามหน่อบ่ มีอยู่ครับ แต่ว่าหน่อบ่ใหญ่ปานใด เดี๋ยวไปหาเบิ่งก่อน มันมีหลายกออยู่ เบิ่งหน่อใหญ่ๆ เดี๋ยวมาต้ม ต้มไว้กินครับ นี่ก็ตัดไม้ จ่งหน่อใหญ่ไว้แหน่ครับ ตัดเบิดหลายก็บ่เกิด แต่ว่ากอไผ่มันก็โดนแล้วล่ะครับ มันก็ต้องปลูกใหม่ไปเรื่อยๆ ถ้าบ่ปลูกมันก็สิตาย ขึ้นโคนตาย อันนี้อีกกอหนึ่งครับ นี่ก็พอมีอยู่ แต่ว่าหน่อก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใด ลางหน่อมันก็ใหญ่แล้ว ก็บ่ตัด ก็ปล่อยให้มันขึ้นไป เอาแต่หน่อทันได้ใหญ่ปานใด แต่ว่ามันก็งามๆ อยู่ ก็อยากได้หน่องามๆ หั้นแหละ เดี๋ยวย่างมาเบิ่งอีกฟากหนึ่งครับ ฟากนี้ก็มีกอไผ่อยู่สองสามกอ กอไผ่บ้าน อันนี้ตัดแล้ว มีอีกสองกอ อันนี้กอหนึ่งครับ แต่ว่าเดี๋ยวย่างขึ้นไปเบิ่งเทิงๆ ก่อน เทิงๆ มีอีกกอหนึ่งอยู่ นี่ครับ บ่รู้ว่ากอนี้มันสิเกิดหรือเปล่า มันอยู่ในป่าแหม เบิ่งดู มีจักหน่อบ่ บ่ทันเกิดครับ กอนี้ กอนี้บ่ทันได้เกิดอยู่ มาเบิ่งกอนี้ดู เอ้า ไข่อีหยังนี่ อ้าว ไข่อีหยังนี่นะ แม่นไข่งูบ่หรือจั่งใด โอ้ แต่ก็เป็นตาย้านนะครับ กอไผ่ ย้านมีงู มีหยังหั้นนะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งอันสวนยางเอื้อยก่อน อันนี้เขามาสาบไว้ ตายแล้ว บ่เกิด สวนยางพี่สาวครับ อันนี้เป็นคลองน้ำมันไหล แต่กี้มันเป็นไฮ่นาแหละ แล้วก็ขุดเป็นคลองขึ้นไว้ปลูกยาง มันก็เลยมีคลองน้ำ แต่ว่ายามแล้งมันก็แห้ง ยามแล้งมันก็แห้ง แต่ว่ายามฝนนี่ก็มีน้ำ ถ้าน้ำมาหลายก็ท่วม กรีดยางบ่ได้ครับ ย่างไปทางเก่าก่อน ไปเบิ่งกอเก่าก่อน เพราะว่ากอทางพุ้นมันบ่มีแล้ว อันนี้เป็นต้นกล้วย เป็นไฮ่นาเนาะ สมัยแต่เด็กน้อย ก็คิดพ้อสมัยแต่เด็กน้อยแล้ว นี่ครับ ต้นนี่นะ ต้นบักม่อนหรือใบหม่อนนี่ครับ ตั้งแต่สมัยเด็กน้อยอยู่นะครับ สมัยประมาณ 10 ขวบพู้นนะ แล้วป่านนี้ก็บ่ทันได้ตายอยู่ โอ้ จะแม่นลาวนั่นคัก ครับ เดี๋ยวพาสิมาเอาหน่อไม้อยู่นี่แหละ เพราะว่าทางพุ้นบ่มีแล้ว พามาเอานี่แหละครับ เอาหน่อนี่ก่อน แต่ก็ขุดยากๆ ทั้งขุดทั้งถ่ายดอกครับ ขุดไปถ่ายไป เอา นะครับ ได้ละหน่อหนึ่ง แล้วย่างไปเอาอีกหน่อก่อน อ๋อ อันนี้มีอยู่จักหน่อนี่ ถ่ายเองก็งงเอง เอาหน่อนี้ก็เอาครับ มีอยู่สองหน่อ เอาทั้งสองเลย แล้วสิเอาไปต้มไว้ เพิ่นว่าต้มหน่อไม้นี่ต้องทุบบักแข้งใส่พร้อมครับ ถ้าทุบบักแข้งใส่นี่มันสิจืดเร็ว เดี๋ยวผมสิไปลองเฮ็ดเบิ่ง ทุบบักแข้งใส่ แล้วก็เอาไอ้ผงชูรสใส่แหน่หน่อยหนึ่ง เอาน้ำตาลใส่ มันสิแซ่บ ครับ ได้แล้วหน่อไม้ เดี๋ยวสิพาย่างมาเบิ่งต้นไม้ที่ผมปลูกครับ อันนี้ต้นอะโวคาโด เขาเรียกว่าต้นอะโวคาโด ก็ใหญ่เติบแล้วครับ แต่ว่าบ่รู้ว่ามันเป็นหยังคือเหี่ยวเทิงๆ <laughs> มันสิตาย อันนี้ขนุนครับ ขนุนรสวานิลา อันนี้ทุเรียนรสสตรอเบอรี่ มันใหญ่ขึ้นมาสิเป็นสตรอเบอรี่ บักลิ้นจี่ สิได้กินบ่บุ ปลูกแคมๆ นี่แหละ อันนี้ทุเรียนอีกต้นรสผลไม้รวม ผลไม้รวมครับ รสนี่นะ มันใหญ่ขึ้นมาสิเป็นผลไม้รวม อันนี้อีกต้นหนึ่งนี่ รสหลายรส อันนี้ อยากกินรสใดแน่ก็ได้ อันนี้เป็นสระเลี้ยงปลานิลครับ อันนี้ก็บักมี่ บักมี่บ่รู้ว่ามันสิเป็นรสหยัง อีกหนึ่งต้น อันนี้บักละมุด ปลูกได้อาทิตย์หนึ่งเกิดหน่วยแล้ว บ่แม่น หน่วยมันมาจากที่ซื้อมาแล้ว แต่ว่าคือสิบ่ตายดอกครับ คือสิได้กินอยู่ อันนี้เป็นข่า ก็ปลูกไว้หลายอย่างอยู่ นี่ครับ มีบักหุ่งพร้อม บักหุ่ง เดี๋ยวเอาหน่วยนี้มันใกล้สุกแล้ว เดี๋ยวสิเด็ดไปไว้ให้พี่สาว เดี๋ยววันเสาร์พี่สาวสิเข้ามากินข้าวอยู่บ้าน รวมครอบครัว เดี๋ยวเอาไปก่อนสักสองลูก โอ้ หน่วยใหญ่แฮงนะครับ เอาไปสองลูกพอ